หลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเรียกร้องให้ไทยเนี่ยปฏิบัติตามเดิมได้ไหมเรื่องของมนุษยธรรมเรื่องของเงินอุดหนุนเงินเรียนฟรีแปดร้อยล้านบาทให้กับนักเรียนกัมพูชา
อ๋อประเด็นนี้แหละคนไทยบอกโอ้โหช่างกล้านะช่างกล้ามาขออีกนะ
ครับเออบอกว่าไอการที่ห้ามเด็กข้ามมาเรียนในไทยเนี่ยมันไม่ได้มันเป็นหลักขัดหลักมนุษยธรรมแต่ว่าดูจะสวนทางกับความคิดเห็นคนในพื้นที่ชายแดนนะเขาบอกว่าพอกันทีใช่ไหมตัดขาดกันเลยนักเรียนกัมพูชาคุณไม่ต้องข้ามมาเรียนฝั่งเรา
เขามองกันขนาดนั้นเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะเขามองว่าคุณจะข้ามมาเรียนฝั่งเราทำไมในเมื่อเราเองก็สอนภาษาไทยเรียนเสร็จก็ต้องทำงานฝั่งไทยหรือเปล่าหรือว่าคุณต้องการจะกลับไปทำงานที่กัมพูชางั้นก็ไปเรียนที่กัมพูชาไปเลยจะมาเสียเวลาเรียนฝั่งไทยทำไม
ไม่งั้นคุณเรียนจบคุณกลับไปคุณก็จับปืนมาสู้รบกับเราอีก
เขากังวลตรงนี้ค่ะ
เหมือนเนรคุณคนอะไรแบบนั้นเลยนะครับไม่ใช่แค่รองนายกกัมพูชานะครับชาวบ้านกัมพูชาก็ออกมาโวยวายบอกว่ามันไม่มีที่เรียนหนังสือต้องการให้ไทยเปิดด่านได้ไหมตามหลักมนุษยธรรมให้เด็กๆชาวกัมพูชาเนี่ยได้กลับเข้าไปเรียนในไทย ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าฮะลงพื้นที่ไปคุยหน่อยไปคุยกับชาวบ้านแถวแถวช่องจอมกับเชิงสุรินทร์ก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชานี่แหละที่มีการสู้รบกันอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา แม่ค้าขายกับข้าวริมทางพอถามแบบนี้เหมือนคุณสจีเดะเลยฮะของขึ้นนะฮะยืนยันเลยไม่อยากจะให้เด็กกัมพูชามาเรียนในไทยเพราะเรียนจบกลับไปเนี่ยก็มาสู้รบกับไทยเหมือนเดิมเชื่อใจไม่ได้ ให้เรียนอยู่ในกัมพูชาดีแล้วถามว่าสงสารไหมจริงๆมันก็สงสารนะเนาะแต่นึกถึงเวลาเขามาทำกับเราไม่สงสารเราก็น่าจะสงเราจะไปสงสารเขาทำไมอะไรแบบนี้นะครับฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่หน่อยนะฮะ
เป็นคนไทยเราสงสารมันเหมือนกันแต่มันไม่เคยสงสารเรา เราก็เลย ไม่อยากสงสารมันแล้ว
เปิดด่านนี่ก็ไม่เห็นด้วยแล้ว
ไม่ ถ้ายังไม่สร้างกำแพงไม่อยากให้เปิดเลย ต้องสร้างกำแพงก่อน ถึงจะ อันนี้ได้ ถึงจะไว้ใจ
ต้องแก้ข่าวนะไม่ใช่ดิฉันว่าแต่ว่าชาวเน็ตเขาว่าแบบนั้นฉันก็อ่านให้ฟัง
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมข่าวเช่นเดียวกับชาวบ้านชายแดนจังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันก็บอกว่าช่วงนี้ได้ยินเสียงชาวกัมพูชาออกมาข่มขู่ต่างๆนานาขอให้ไทยเร่งเปิดด่านเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันและก็เด็กชาวกัมพูชาจะได้กลับมาเรียนหนังสือชาวบ้านทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าขอให้ปิดตายทุกด่านได้ไหมปิดมันให้สนิทเลย เสียใจที่เด็กไทยต้องกู้เงินกยศไปเรียนเป็นหนี้เป็นสินแต่กลับให้ทุนการศึกษาแก่เด็กกัมพูชายืนยันค่ะว่าไทยต้องยกเลิกความช่วยเหลือทุกด้านแก่กัมพูชาเพราะว่ากัมพูชาไม่ใช่มิตรที่ดีกับคนไทยอีกต่อไปแล้วค่ะ
บ่ค่ะบ่เอา
ยาวเลยครับ
ยกเลิกความคิดไปเลยใส่หนีท่านเหมิดอยู่ใส่หนีว่าท่านเหมิดอยู่แลนสองรอบแล้วปีนี่จังไดก็บ่เอา ลูกก็ยังกูก็ยศเรียนใจเด็กหน่อยกับเมนมาเรียนฟรีนี่คิดแนวใด สรุปคือไม่เอาไม่
สรุปไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ
บ่เห็นด้วยดอก เขมรก็เรียนอยู่เขมรพู้นล่ะ งบที่มีน่ะก็เอามาไว้ให้คนไทยเรียนสิบ่ดีกว่าบ่ บ่ บ่ให้มา ให้ปิดตายอยู่หั้นล่ะ
โอ้ความเห็นคนในโลกออนไลน์ดูจะสอดคล้องกับคนในพื้นที่งั้นถามคนที่ดูไลฟ์สดได้ไหม
ค่ะ
ไลฟ์สดห้องข่าวภาคเที่ยงคุณผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาหน่อยได้ไหมเอาอย่างนี้ละกันถ้าจะให้ทุนเขาเรียนต่อ
อืม
อ่ากดหนึ่งได้ไหม
อืม
อ่าใส่หนึ่งหรือว่าถ้าจะไม่เอาแล้วให้กดสองอย่างนี้ได้ไหม
เนี่ย อย่างคุณสมบัติบอกว่าต่างคนต่างอยู่ไปเลยดีไหม จะได้ไม่ต้องเห็นกันเลย
เออ เอออันนี้ความเห็นบางส่วนนะคุณผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับในไลฟ์สดของห้องข่าวภาคเที่ยง Ch7HD News นะครับส่วนบรรยากาศการค้าขายชายแดนวันนี้ถามชาวบ้านว่ามันดีไหมดีขึ้นหรือเปล่าหลังจากหยุดยิงตอนนี้ผ่านมาสองสัปดาห์แล้วก็ยังไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่างที่ตลาดเช้าตัวเมืองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเดิมเนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าสดผักสดอาหารสดเนื้อสดมาจัดเตรียมจำหน่ายให้กับชาวบ้านที่ฮิตมากก็จะเป็นรถจักรยานยนต์รถกระบะที่เอาของเนี่ยผูกห้อยด้านข้างมาขายที่เรียกว่ารถพุ่มพวงรถมอเตอร์ไซค์พุ่มพวงก่อนยิงปะทะเนี่ยมีมากกว่าสองร้อยคันแต่หลังจากปะทะโอ้รถพุ่มพวงที่เคยฮิตอย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณสิบคันเท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายรถพุ่มพวงเขาบอกว่าสถานการณ์มันไม่แน่ไม่นอนนะของที่จะเอาไปขายมันก็เลยไม่เยอะเหมือนเดิมถามว่าจะเกิดการปะทะรอบที่สามหรือเปล่าโอ้ชาวบ้านเขาบอกว่ายังไงก็เกิดขึ้นแน่ชาวบ้านเขาเตรียมใจไว้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ